สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังกันในตอนนี้นะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าเกือบทุกคนเคยเป็น ไม่ว่าจะวัยเรียนวัยทำงานหรือแม้แต่เจ้าของกิจการใหญ่โต สิ่งนี้มันแฝงอยู่ในชีวิตเราเงียบๆเหมือนเงาแล้ว พอรู้ตัวอีกทีมันก็ขโมยเวลาชีวิตเราไปเยอะมาก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงการผัดวันประกันพรุ่ง คุณเคยไหมครับ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้จะตื่นมาวิ่งตอน6 โมงเช้า แต่พอถึงเวลากลับปัดปลุกแล้วพูดกับตัวเองว่าเอาไว้พรุ่งนี้และกันวันนี้ขอนอนต่ออีกนิด หรือจะเริ่มทำงานสำคัญก็หันไปเล่นมือถือเปิด YouTube สักแป๊บ แล้วแป๊บนั้นก็ยาวไปถึงเที่ยงวันจนหมดไฟจะเริ่มทำอะไรเลย ผมเคยเป็นแบบนั้นบ่อยมากด้วย แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองวนลูปไปเรื่อย ฮ่าฮ่าทั้งรู้สึกผิดทั้งรู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่เราก็ยังเลือกจะเลื่อนไปอีกวันแบบไม่รู้ทำไม วันนี้ผมเลยอยากชวนคุณมาเปลี่ยนนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ต้องใช้พลังวิเศษ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ใช้แค่เวลา 7 วันเพื่อสร้างระบบใหม่ให้สมอง และค่อยๆ ฝึกตัวเองให้เริ่มลงมือทำได้ง่ายขึ้น แบบที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องรอตอนที่รู้สึกพร้อม พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมเราเริ่มที่วันที่ 1 กันเลย วันที่ 1 แค่รู้ตัวก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้ว ผมอยากให้วันนี้คุณไม่ต้องฝืนทำอะไรเลย แค่รู้ทันตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังจะผัดวันนะ ลองจับให้ได้ว่าแต่ละวันที่ผ่านมาคุณผัดเรื่องอะไรไปบ้าง บางคนอาจจะเลื่อนงานบ้านเลื่อนส่งอีเมล เลื่อนฝึกภาษาอังกฤษ เขียนมันลงมาครับ ไม่ต้องเยอะแค่ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริง จดไว้เลยว่าผัดเรื่องอะไร ตอนนั้นรู้สึกยังไง แล้วหลบไปทำอะไรแทน เชื่อไหมครับว่าแค่เรามองพฤติกรรมตัวเองอย่างไม่ตัดสินมันก็เริ่มเปลี่ยนเราแล้ว เพราะเราเริ่มเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในหัวเราบ้าง นี่คือจุดเริ่มต้นของการควบคุมตัวเองครับ วันที่ 2ทำให้มันง่าย ง่ายจนน่าเกลียด ต่อให้คุณจะมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหน ถ้ามันดูยากสมองเราจะเลี่ยง เพราะสมองเราเกลียดความเครียดเกลียดความไม่แน่นอน วันนี้อย่าคิดว่าต้องทำทั้งงานให้เสร็จ ให้คิดแค่ว่าทำแค่นิดเดียวพอ อยากออกกำลังกายก็ใส่ชุดกีฬาแล้วแค่เดินรอบบ้าน อยากเขียนรายงานก็แค่เปิดไฟล์กับพิมพ์หัวเรื่อง อยากเริ่มอ่านหนังสือก็เปิดหน้าแรกแล้วอ่านแค่3บรรทัด ง่ายจนคุณไม่มีข้ออ้างจะไม่ทำ เพราะเป้าหมายของวันนี้ไม่ใช่สำเร็จ แต่คือเริ่ม ครับ วันที่ 3 ใช้กฎ 5 นาทีเปลี่ยนชีวิต ผมชอบมากเลยกฎนี้มันง่ายและ work มาก มันเรียกว่ากฎ 5 นาที ถ้าคุณไม่อยากเริ่มทำอะไร ให้บอกตัวเองว่า โอเคเราจะทำแค่ 5 นาทีแล้วหยุดก็ได้ อยากล้างจาน ล้างแค่2ใบก็พอ อยากเขียนงาน เขียนแค่1ย่อหน้าก็พอ อยากออกกำลังกาย วิดพื้น 5 ครั้งก็พอ เพราะเมื่อเราลงมือทำสมองจะเปลี่ยนโหมด มันจะเริ่มสนุกกับการทำมากกว่าการเลี่ยง แล้วคุณจะประหลาดใจที่ 5 นาทีมันกลายเป็น 30 นาทีแบบไม่รู้ตัว วันที่ 4 ตัดสิ่งล่อใจให้เด็ดขาด วันนี้อยากให้คุณจัดโต๊ะจัดมือถือจัดชีวิต สิ่งไหนที่มันดึงคุณไปจากงานหลักเอาออกให้หมด เสียงแจ้งเตือนเสียง TikTok YouTube อีเมล โซเชียล ปิดแจ้งเตือน ย้ายมือถือไปไว้อีกห้อง ใช้แอปล็อกก็ได้ อย่าหวังจะมีสมาธิถ้ารอบตัวคุณเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน สิ่งแวดล้อมคือตัวแปรสำคัญ มันเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้โดยที่เราไม่ต้องฝืน วันที่ 5 ให้รางวัลตัวเองบ้าง คนที่ผัดวันบ่อยมักไม่ค่อยให้เครดิตตัวเอง แต่ผมอยากให้คุณเริ่มฉลองเล็กๆ กับความคืบหน้า อ่านหนังสือจบ2หน้า ฉลองด้วยชาแก้วโปรด ล้างจานเสร็จได้ดูคลิปตลกสัก5นาที ทำงานครั้งเสร็จได้งีบสัก10นาที รางวัลเล็กๆนี่แหละครับมันคือเชื้อเพลิงของนิสัยใหม่ เพราะสมองเราจะเชื่อมว่าทำสิ่งนี้ได้ความสุข แล้วมันจะอยากทำซ้ำโดยไม่ต้องใช้วินัยเลย วันที่ 6 ทำสิ่งสำคัญให้เสร็จตอนเช้า อย่ารอจนหมดวันครับเพราะยิ่งดึกสมองยิ่งเหนื่อย พอเหนื่อยคุณจะเริ่มผัดวันอีก วิธีที่ผมใช้แล้ว work คือตื่นมาแล้วลงมือเลย ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้อง warm up คุณไม่ต้องทำให้เสร็จทั้งงานหรอก แค่เริ่มทำ10 นาทีแรกในช่วงเช้าก็ชนะครึ่งวันแล้ว แล้วคุณจะรู้สึกดีแบบที่เหลือวันคุณไม่ต้องกังวลอะไรอีกเลย วันที่ 7 อย่าพึ่งใจจงพึ่งระบบ วันสุดท้ายผมอยากฝากไว้เลยว่า อย่ารอแรงบันดาลใจอย่ารอให้รู้สึกอยาก ให้สร้างระบบที่จะพาคุณทำแม้ในวันที่คุณไม่อยากทำ ระบบคืออะไร มันคือรูปแบบชีวิตที่ไม่ต้องคิดเยอะ เช่นตื่น 7 โมงนั่งเขียน 10 นาทีกินข้าว 8 โมง บ่ายจัดกล่องงานเย็นออกกำลังกายเล็กน้อย พอคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ โดยไม่ต้องตัดสินตัวเอง สักวันคุณจะกลายเป็นคนที่ลงมือทำได้ทันทีโดยไม่ต้องมีใครมาผลัก สรุปปิดท้าย สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณรู้ว่า การผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวเองจากความกลัวความไม่มั่นใจและความเหนื่อยล้า เราไม่ต้องฝืนไม่ต้องโทษตัวเอง แค่ค่อยๆ เปลี่ยนทีละนิด เปลี่ยน 7 วันเพื่อเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีใช้เวลาไปตลอดชีวิต จำไว้นะครับ คุณไม่ต้องรอพร้อม แค่เริ่ม 5 นาทีชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้แล้ว แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณเป็นคนที่เริ่มต้นได้เสมอครับ